พี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ครับ ผมอำนาจแสนพรหมเล่น
พี่อำนาจแสนพรหม
อ่าชื่อเล่นแหลมครับ
ชื่อเล่นชื่อแหลม
ครับ
อ่าพี่แหลมเอ่อตรงนี้ เอ่อพื้นที่ไหนของจังหวัดจันทบุรีครับ
ตรงนี้เขตอำเภอขลุง
อำเภอขลุง
อ่าตำบลมาไผ่
มาบไผ่
ฮะ
ครับแล้วก็จังหวัดจันทบุรี
ครับ
ครับเอ่อตรงนี้สวนคือสวนทุเรียนทุเรียนของพี่แหลม
ครับ
พี่ประมาณได้ไหมครับว่าทำทุเรียนทั้งหมดกี่ไร่กี่ต้นยังไงแบบไหน
เอาเอาเอากันนี้ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่า
เอาตรงไหนครับ
ไอ้ตรงที่เราจะอ่า
เอาเฉพาะตรงนี้เอาส่วนตรงนี้ครับประมาณ
ไอ้ตรงนี้ประมาณสามไร่
ประมาณสามไร่ทุเรียนนะฮะต้นไม่ได้นับ
นะ มันต้นเป็นตรงมันน่ามาเราก็มันมันปลูกทีๆเงี้ยนะ
<laughs> อ่ามันปลูกดี
ก็อัตราก็ประมาณไร่หนึ่งประมาณยี่สิบสองต้น
ๆอ๋อครับในพื้นที่ตรงนี้ก็จะประมาณ
ประมาณหกสิบกว่าต้น
เอ่อสามไร่แต่ทั้งหมดทุเรียนของพี่ทั้งหมดแล้ว
นะฮะ ทั้งเล็กทั้งน้อยก็ประมาณแปดร้อย
แปดร้อยต้นหรือไร่ครับ
ต้นครับ <laughs>
ต้น <laughs> โอเค เห็นบอกว่าพี่แหลมเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญช่ำชองมากกับเรื่องของทุเรียน
ก็
ถือว่าเซียนเซียนพอตัวเลย
ก็เอาเอาเอาตัวช่ำชองออกดีกว่า
เอาตัวช่ำชองออก
เพราะมันจะเป็นต้องทำอยู่แล้วไหมไอ้สวนทุเรียนเนี่ย
อ๋อ <laughs> แต่แต่เห็นถามอะไรก็รู้หมดถามอะไรก็เป๊ะหมดเลย ทีนี้ทำยังไงเป็นยังไงพี่ถึงได้ใช้คู่นี้
<laughs> ก็เอาเนื้อความจริงๆก็ซื้อความรำคาญเนาะ
ซื้อเพราะความรำคาญ
ผมพวกพวกกันเนี่ย
อ้าวพวกพวกกันก็มาขายเราก็เลยซื้อด้วยความรำคาญ
ก็คุยต่างๆนานาเขาคุยว่าของเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อย่างนั้นนี่แต่เขาไม่มีต้นไม้ไง
อ่ะ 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 เออ
ไอ้พวกมันดียังไง
เออ
หนึ่งชุดลองดู
หนึ่งชุดซื้อลองดูเป็นไง
อ่าตำหนิตำหนิเขาด้วยนะถ้าใช้ดีใช้ต่อ
ครับ อ่า
ใช้ไม่ดี ด่าชิบหายเลย
เป็นไง โดนด่าใช่ไหม
<laughs> เพราะเราโดนหลอกซ้ำซ้อนอยู่เลยไง
<laughs> อ่าเกษตรกรโดนหลอกอยู่แล้วบ่อยๆ
เอ๊ะพอใช้ไปใช้มา มันบวกสิเนี่ย
บวก
นะฮะ
คำว่าบวกนี่หมายถึงที่พี่ได้ลองใช้ที่แรกเลยเป็นไง
ต้นไม้เปลี่ยนสีเลย
ต้นไม้เปลี่ยนสีเลย
พอฉีดออกมาถ้าหกเจ็ดวันเนี่ยจากเหลืองๆสีๆนะมันจะเปลี่ยนไปเขียวๆก่อน
อ๋อ
อ่า
ต้นไม้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยจากที่มันเหลืองๆซีดๆอ่ะ
อ่า
ฉีดประมาณหกเจ็ดวัน
พอหกเจ็ดวันจะเห็นจะเห็นผลแล้วมีมีเขียวมาแล้วเหมือนตอบสนอง
เห็นแล้ว อืม
อ่ะสิบอีกประมาณสิบวันละฉีดทิ้ง
ครับ
มันก็ดีบวกไง
มันก็ดีขึ้นมาอีก
อ่าประมาณฉีดสามทีกับประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
เห็นผลชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
ผิดพันธุ์นี่ควรใช่
อืมก็เลยตัดสินใจคือเริ่มใช้ตั้งแต่วันนั้นเลย
อ่าจนบัดนั้นจนมาถึงวันนี้สี่ปี
อือหือนี่ก็สี่ปีนี่เป็นไงครับฉ่ำใจไหมกับการที่เราตัดสินใจได้ใช้คู่นี้
ช้ำไม่ช้ำผมตอบเอาแค่พอใจได้ฝ่า
ผล เอาแค่พอใจเห็นบอกว่าผลผลิตที่มันชัดเจนขึ้นเป็นยังไงบ้างพี่ก่อนก่อนก่อนหน้าใช้หลังใช้มันเป็นยังไง
อืม ก็ เอาอย่างชัดเจนก็คือว่าหนึ่งต้นเนี่ยไว้ได้มากขึ้น
หนึ่งต้นเนี่ยจะไว้ทุเรียน
อ่าได้มากขึ้น
ได้มากขึ้น
สมควรว่าอย่างตัวนี้ประมาณสามสิบลูกถึงยี่สิบห้าสามสิบ
ครับ
เนี่ยตอนนี้ผมมองประมาณห้าสิบลูกเพราะลูกอยู่ประมาณสามกิโลครึ่ง
อืม เออ
โดยเฉลี่ยในต้น
ครับ
จะมีกว่าถือว่าบวกละ
เออเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้เยอะแล้วมันจะแย่งอาหารกัน
เพราะเรา อ่ามันไม่โต
ไม่โต
อ่าโตก็ไม่เสมอแต่นี่ผมมองค่อนข้างจะเสมอ เพราะเขาต้นเขาเล็ก
อ๋อห้าสิบนี่ก็ไม่กลัวแล้วสบาย
อ่าไม่กลัวเนี่ยผมมองห้า
ไม่กลัวว่ามันจะแคะแน่ๆครับแล้วอย่างต้นนี้ล่ะครับพี่พี่แหลม
ผมมองห้าสิบต้องขึ้น
ถ้าเป็นปกติแล้วหรือพี่จะเอาไว้ขนาดไหนยังไง
ก็เป็นปกติทั่วไปก็ต้องไว้มันไม่เกินยี่สิบลูก
ไม่เกินยี่สิบลูก
ฮะ
ฮะ
ทุกต้นนั้นเนี่ยมีผ่านห้าสิบไปเลยบางต้น
ผ่านห้าสิบหมดเลย
บางต้นเป็นร้อย
อืม
คือเราเราไหว้แบบอยากไหว้เลย
อยากไว้ไว้เอาเลย
นะแล้วพอเดี๋ยวมันโตแล้วก็สอยเก้ทิ้งเออ
เมื่อกี้ผมเห็นผ่านมาผมก็เห็นทุเรียนพวงของพี่แหลม
ก็บางต้นผมมีถึงร้อยเก้าสิบลูก
เออก็เอาไว้อย่างนั้นอ่ะมันเป็นพวงก็เอาไว้เป็นพวง
ครับ ก็มันผ่านไส้แล้ว
มันผ่านไซส์แล้วก็เลยเอาไว้ไป
ฮะ ครับ
อืมนี่คือความชัดเจนว่าผลผลิตเนี่ยเราได้เพิ่มมากขึ้นแน่
ชัดเจนชัดเจน เพราะเราไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นในมากมายด้วย
ๆไม่ต้องใช้ตัวอื่นให้มากเลย
บางคนต้องขนอะไรนะไม่รู้เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเนาะ
ครับ
เอามาใส่มาใส่เป็น
ไอ้นี่ไอ้นั่น
เอาแบบเพจยาคนบอกก็มียาผีบอกก็มี
อ่าทั้งคนบอกผีบอกเลยฮะ
เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่ใช่นักวิชาการ
ครับผม
เอาใช้ตามคำบอกเรา
อ่า
เราดีก็เราใครเราดีก็เราไป
ครับ
ใช้ดีก็ใช้ต่อใช้ไม่ดีไอ้นั่นรอกูไปหาอีกคนวะ
อ่า
อีกคนว่ากูใช้อย่างงี้ดีไปเจอสิบจานก็สิบอย่างอ่ะ
อืม
พอเจอจาน ตัวนี้ตัวเดียวจานเวอร์
ตัวนี้ไปปุ๊บจานเวอร์ <laughs> พูดจานเวอร์
นี่จานเวอร์ <laughs> เจอจานเวอร์จบละ
<laughs> จานเวอร์แพน นะ แบบจบเลยแบบ
ฮอร์โมนนี่ถอดทุกตัว
ทุกตัวเอาออกหมดเลย
ฮะ ยาฆ่าแมลงยาลาปกติ
คือให้เขาตามปกติ
ใช้คุณ คุณใช้กันตามปกติ
อ่า
แต่ฮอร์โมนดึงออกได้เลย
อืมฮอร์โมนต่างๆที่จะบำรุงที่จะอะไร
นะอ่าบำรุงเรียกรากเรียกใบ
ครับ
ทำให้ใบสดชื่นเบ่งลูกให้โตเบ่งพูไม่ต้อง
อ่า อ่า
รวมทั้งเล่งสีด้วย
เร่งสีด้วย
นะ
ของคนอื่นไอ้อะไรนะโรคอะไรนะที่เขาเป็นกันทั้ง
อ๋อท็อปเข้าลูก
โรคท็อปเข้าลูก
นะ
อ่าของ
ตอนนี้กำลังเป็น
ข้างๆกันพี่สาวหรือใคร
น้องน้องน้อง
น้องสาวเป็นไง
น้องอาหน้าแล้วเนี่ยเขาบอกเฮ้ยท็อปกำลังเข้าเว้ย
อ่ะ อ่า
แล้วมันเดินดูของเรา เราไม่ได้ใช้ยาวิเศษเกินเขานะ
อ่า
เหมือนเหมือนเขา
ครับ
แต่ของเราเจอลูกหนึ่ง
เจอลูกหนึ่ง
แต่ เขาเจอก็เป็นร้อยโลแล้วนะ
เขาเจอกันเป็นร้อยโลแล้วนะแต่ของเราเนี่ยนะ
<laughs> เออเจอหนึ่งลูก
กี่ร้อยต้นได้เจอลูกเดียว
นะฮะ
โอ้โห
ทุเรียนเราก็เป็นหมื่นดูเหมือนเขาแต่เราเจอหนึ่งลูกละ
อืม อ่า
แต่เขาเจอกันเป็นร้อยละ
อ๋อ
มันก็แตกต่าง
นี่คือความชัดเจนที่ที่ใช้ไอ้คู่หูเปอร์เซ็นต์ตัวนี้แล้วก็โรคต่างๆมันก็จะแบบน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลง
อ่า
ไม่ค่อยได้เจอ
มันไม่ ไม่รู้เป็นเพราะดีเพราะฟลุกหรือดีเพราะยาผมไม่ตอบ
<laughs> ไม่รู้ว่าดีเพราะฟุกดีเพราะยาแต่ไม่รู้ว่าดีเพราะฟุกหรือดีเพราะยาครับแต่ว่าพี่แหลมใช้มาสี่ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วเห็นว่าปีนี้ผลผลิต
<laughs> นะฮะ
เป็นไง
ดีครับปีนี้ถ้าธรรมชาติไปทำลายผมว่า
ดี
ผมกล่าวว่าสี่สิบกว่าตัน
สี่สิบกว่าตันแน่ๆ
นะในทุเรียนประมาณร้อยแปดสิบห้าต้น
ร้อยแปดสิบห้าต้นสี่สิบกว่าตันแน่ๆจากที่สมัยก่อนเคยได้ก็คือ
ผมก็ได้มายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบตัน แต่ปีนี้กะถึงแน่ๆสี่สิบตัน
เพราะมันมันมันถึงมาทุกปีไงตั้งแต่ใช้สี่ปีมันถึงมาทุกปีเลย
ครับ อืม
สามแปดสามเก้าสี่สิบสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อืม อืมแต่ก่อนนั้นไม่ใช่
แล้วปีนี้มันดกกว่าทุกปีเลยนะ
เออวันปีนี้ดกกว่าด้วย
อ่าบางครั้งผมก็สะดุดต่อเหมือนกัน
ครับ
กำลังจะตันลมฟาดเปียงเดียวหมด
อืม ใช่
เราก็ไม่รู้มันกี่ตันกันแน่
ใช่ ถูกต้อง
เราเขี่ยทิ้งอย่างเดียว
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่พี่พี่แหลมก็บอกแล้วก็คุยกับเรามาตลอดก็คือเรื่องของต้นทุนที่ว่า จริง ๆ แล้ว พี่แหลมช่วยบอกหน่อยครับว่ามาใช้คู่เนี้ย แล้วต้นทุนมันเป็นยังไงแบบไหน
ถามว่าต้นทุนลดไหมเนี่ยสถิติเราไม่ได้จด
อ่า ไม่ได้จด
แต่ผมว่าต้นทุนไม่ต่าง
นะครับ แต่ไม่ต่าง
แต่ความต่างคือมันดีฝ่า
ดีกว่า
มา
ผลผลิตได้มากกว่า
อ่ามันดีฝ่า
อ่า ทั้งนั้นที่เอาประมาณการว่าต้นทุนเนี่ยใกล้ๆเคียงกันเลย
มาใกล้เคียงกันเนี่ย
อ่า เพราะ
แต่ความจุกจิกมันน้อย
อ่า
หลานวิชาการเคมีตัวนั้นต้องไม่ใช่อย่างนี้เคมีตัวนั้นต้องไม่ใช่อย่างนี้
อืม
วิชาการเหล่านี้เราไม่เรียนตัดทิ้งเลย
อ่า
ไม่ต้องไปศึกษามันนะ
ตัดทิ้ง ไม่ต้องศึกษา
จบ
คู่นี้เลย
จบแล้ว
ถึงเวลาฉีดพืชฉีดพืช
มันฉีดมันฉีดได้ทุกระยะจริงอ่ะ
ฉีดได้ทุกระยะ
เนี่ยใบอ่อนสมมติมันฉีดลูกเลย
ครับ
บางคนก็บอกเขากลัวใบอ่อนได้ลูกรวงหมด
อ่า
บอกมึงฉีดอีเวอร์แพนไปเลย
ครับ
อาหารให้ลูกก่อน
อ่า
เพราะว่าใบไม่ส่งลูกเราส่งให้มัน
อ่า ส่งให้มันเองโดยตรงเลย <laughs>
อ่ามันก็อยู่ได้ ใบก็มีอาหารกินลูกมีอาหารกินอยู่ได้
อ่า อ่า
ผมแตกใบอ่อนทั้งสวนนั่นน่ะ
อืม แล้วอีกอีกจุดหนึ่งที่พี่แหลมบอกว่า เอ่อ ใช้ที่ใช้ตัวนี้มาตลอดจุดหนึ่งที่สำคัญเลย คือการที่อะไรทุเรียนเขาฟื้นจะฟื้นตัวอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงก่อนหน้าที่ใช้
อ๋อ คือหลังเก็บ หลังเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะฟื้นตัวยาก
หลังเก็บเกี่ยว ฟื้นตัวยากทุเรียนจะฟื้นตัวยากมาก
เราลงขบวนการลาดฮิวมิกเรียกหลากไปซื้อปุ๋ยคอกมาใส่
ครับ
อ่าบางคนต้องฝังเข็มอะไรนะผมอะไรต้องรู้นะ
โอ้โหสารพัดสารเพที่จะเอาให้มันฟื้นตัว
อ่า หลังจากนี้พอเราใช้นี่ปั๊บนะ
ใช้คู่นี้ปุ๊บ
หลังเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนไม่ต้องใส่ปุ๋ยฉีดเวอร์แพนไปเรื่อยๆไม่ต้องใส่ปุ๋ย
หลังเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือน ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ฉีดคู่นี้เลยปุ๊บ
เพราะกระบวนการที่เราเล่งเล่งลูกมันเนี่ยอยู่ในปุ๋ยดินเนี่ยมันกินได้หมดหรอก
ใช่
พอเราใส่นี่ปั๊บเรียกหลากใหม่มากินของตัวข้าง
อืม ใช่ไหม
นะ
แล้วก็ชัดเจนที่สุดคือมันฟื้นตัวได้เร็วมาก
ฮะมันกินมันเก็บกินของตัวข้างเนี่ย
อ่า
อาหารที่พร้อมใช้งานเลยจะไม่ต้องปรุงแต่งกันนะ
อ่า
พอใส่ใหม่ต้องปรุงเจ็ดวันแปดวัน
อ่า
ถึงได้กินนี่ปรุงคอยแล้ว
ปรุงคอยแล้วรอแล้ว
แต่ยังไม่มีหลากมากิน
แต่ไม่มีรากไปอีก
ฉีดบ่อยๆนี่มีหลากมากิน
อ่า โอ้โห
ว่าใบสองเราก็ใส่ปุ๋ย
ใบสองค่อยใส่ปุ๋ย
เคยใส่สองโลโลเดียวพอ
ใช่ไหมนี่
ก็รัดตามปกติ
อือหือเนี่ยครับ นี่ นี่คือเทคนิคเล็กๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรที่ทำ
นะ
พี่ พี่แหลมทำทุเรียนมากี่ปีแล้วครับ
ผมมองประมาณยี่สิบเอ็ดปีไหม
ทำมา ยี่สิบเอ็ด ปี
นี่รุ่นผมนะรุ่นพ่อก็ทำมันดึกดำบรรพ์กันเลย
<laughs> คนที่ทำมาร่วม ยี่สิบ ปีครับ แล้วคือต้องถือว่ามีความรู้แล้วก็มี มีประสบการณ์เยอะมาก แต่วันนี้ ตัดสินใจลองใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้ด้วยความรำคาญ
อ่า
แต่วันนี้ บอกกล่าวหมดเลย เห็นบอกว่าพี่น้องตรงนี้
นะเนี่ยถือ ถือพี่น้องผมนี่ขอบครัวเวอร์เพนได้สบายเลย
ครอบครัวมันได้สบายเลยใช้หมด
เนี่ยสามสี่คนสามร้อยสามสามสี่ร้อยตันได้เลย
โอ้โหตลอดสามสี่ ปีนี้ใช้มาตลอด ขนาดในการใช้ในการฉีดพ่นของพี่แหลมเป็นยังไงบ้าง พี่ใช้ขนาดไหน
พูดถึงพูดถึงอัตราเนี่ยนะ
ครับ
ผมจะเอาตัวนี้มาแรงน้ำให้ได้หนึ่งลิตร
ละลายน้ำให้ได้หนึ่งลิตร
อ่าอ่าลายน้ำให้ได้หนึ่งลิตร
ครับ
แล้วก็ใช้อัตราสองร้อยซีซีมันเป็นอัตราสากลที่พูดปั๊บอ๋อเลย
ฮะ
เลยมันตอบง่ายไงใช้เท่าไหร่สองร้อยซีซี
อ่า
ต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ต้องเอาไปละลายน้ำให้ได้หนึ่งลิตร ตัวนี้มันหนึ่งลิตรอยู่แล้ว
ครับ
อ่ามาทำให้มันได้หนึ่งลิตรเหมือนกันตรงเนี้ย
อ่า แล้วไปใส่ลงในน้ำ
แล้วก็ย่อนย่อนมาเข้ากันแล้วก็ตวงสองร้อยใส่ถังสองร้อยใส่ถังสองร้อยใส่ถัง
อ๋อ ก็คือสรุปแล้วคู่นี้ใช้น้ำได้ทั้งหมดหนึ่งกี่กี่กี่พันลิตรประมาณกี่พันลิตรจำได้
ก็ผมใช้ได้พันลิตร
หนึ่งพันลิตร คู่นี้จะหนึ่งพันลิตร
ฮะ พันลิตรเนี่ยผมถือว่าผม overdose เลย
overdose
อ่ามันมันลดได้มันลดเป็นพันสี่พันหกได้นะ
เออ
แต่ผมใช้แบบง่ายๆเลย overdose ขึ้นมาหนึ่งพันพอ
อืม
แล้วก็ขีดเส้นใต้ทุกคนแนะนำอย่างนี้
อืม
เพราะผมมองว่ามันเกินมันแค่เปลืองตังค์เอง ไม่ได้ให้โทษดิ
อืม
ถ้ามันเกินไม่ให้โทษเราไม่สมควรเกิน
อืม
อันนี้เราพอ over ไป มันแค่เปลืองตังค์เรา
แค่เปลืองตังค์เรา
แต่ก็ตอบโจทย์อ่ะ
อืม อ๋อ แสดงว่าที่พี่บอกว่าไม่ค่อยได้เช็คว่าเอ่อต้นทุนเป็นยังไงก็เพราะว่าพี่ก็ใช้มันฉ่ำๆเลย ให้มันเต็มเหนียวเลย
อ่า คือใช่แบบไม่ต้องกลัวไม่ดีอ่ะ
อ่า นั่นคือสิ่งที่ชัดเจนเลยกับพี่แหลมที่บอกเรา
ชัดเจนชัดเจน ไม่อย่าไปอย่าไปใช้กากากลัว
นะครับ เออ
โดดไปเต็มตัวเลย
อืม
คือโดดไปหนึ่งเดือนแล้วไม่ได้ผลแล้วโดดกลับมาเลย
อืม อย่าไปใช้เยอะมากกว่านั้นเลยเปลืองเปล่าๆใช่ไหม
ผมกล่าว ไม่ต้องเปลือง ไอ้พวกนี้ตอแหลแต่ครบหนึ่งเดือนแล้วมีคำตอบเลย
ใช่ เออ
ผมไม่ใช่สามทีพอหนึ่งเดือนเนี่ยสิบวันผลสิบวันผลสิบวันผลอะไรก็ได้
อ่า เห็นพี่แหลมบอกว่า พอหลังจากใช้คู่นี้ฉีดชุ่มๆโชกๆอย่างที่พี่แหลมว่าเนี่ย เสร็จแล้วโชกให้มันไหลลงดินไปเลย
ครับ
มันมันยังไง มันส่งผลยังไง ส่งการผลพ่นลงดินแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ดินดินหลวมตัวขึ้น
ดินหลวมตัวขึ้น
ซับน้ำได้มากขึ้น
อ่า
ซับอาหารได้ดีขึ้น
ครับ
คือเมื่อก่อนที่เขาใช้แล้วว่าทำไมทุเรียนกูในสวนเนี่ยปล่อยน้ำไปเดียวเจิงหมดดินกูเป็นไง ดินมันแข็งตัว
เจิงเลย อ่าเพราะมันไม่ไม่ซึม
ผมก็ตอบดินมันแข็งตัว
อืม
มันไม่ซึมหลังจากพ่นเนี่ยบนให้มันโซกเลย
ครับ
ให้มันหกลงพื้นให้ได้
ผมขึ้นน่ะ
เพื่อมาปรับภาพในดิน
อืมมันจะได้ช่วยปรับ
เพราะเออ
เพราะว่าตัวไคโตซานตัวนี้เวอร์แพนไคโตซานตัวนี้จะมีฤทธิ์ที่ช่วยปรับภาพครับ
อ่าพอปรับภาพในดินน่ะรากที่พืชออกมาเนี่ย
อ่า ครับ
มันเจอของหลวมหรือเจออาหารเนี่ยมันก็จะเดินมากขึ้น
อ่ารากมันขยายได้ง่ายขึ้น
ต้นแล้วก็ ฮะก็ฟื้นง่ายขึ้นภูมิคุ้มกันก็เกิดโดยการฟื้นต้นอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่ต้องไปสร้างภูมิอะไรมันมาก
อ
มันสืร้างมันอยู่แล้ว
ม น่ะ
แต่เราหาโอกาสให้มันสร้างตัวมันเองก่อน
ไม่ใช่คนที่หลับหูหลับตาใช้นะครับ ใช้อย่างมีความรู้นะครับ
อืม
มีประสบการณ์สูงๆ แล้วกล้าใช้เวิลด์แพลนท์คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มาตลอด สี่ ปี ผลผลิตชื่นใจ สภาพต้นสภาพดินโอเคหมดเลยนะครับ นี่คือเอ่อพี่แหลมสั้นๆนิดนึงครับ ฝากให้คนดูหน่อยครับว่าไอ้ถ้าไปเจอเวิลด์แพลนท์คู่หูคู่มหัศจรรย์คู่นี้ให้ทำยังไง ให้มั่นใจแบบไหน ให้ใช้ยังไงแบบไหน ลองบอกฝากหน่อยครับ
ก็ ก็ง่ายๆใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันหรอก
ไม่ต้องสนใจ
ลองดูหนึ่งเดือน
อ่า
คือสิบวันพ่นสิบวันพ่นสามครั้งคือเวลาหนึ่งเดือนไม่เห็นผลเลิกใช้
เลิกใช้ไปเลย แล้วบริษัทเราถ้าไม่เห็นผลจริงมาคืนเงินเอาซองเปล่าขวดเปล่ามาคือเราคืนเงินเลย
คือนี่ก็ คือต่างกันไปเลย
วันนี้ก็ได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยกับ
พี่น้องเกษตร